แฟนแบดมินตันไทยคงตื่นเต้นกับการแข่งขันที่น่าจับตามองใน Japan Masters สองพันยี่สิบห้า ใครจะคว้าแชมป์ ใครจะเข้ารอบต่อไป วันนี้ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่นักตบลูกขนไก่ไทยต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด เพราะมีการแข่งขันสำคัญของ เมย์ รัชนก อินทนนท์ มือวางอันดับ สาม ของรายการและมืออันดับ เก้า ของโลกที่จะพบกับ หว่องหลิงชิง มืออันดับ หกสิบสาม ของโลกจากมาเลเซียในรอบก่อนรองชนะเลิศของคุมาโมโตมาสเตอร์สเจแปน สองพันยี่สิบห้า แต่ที่น่าสนใจคือฟอร์มการเล่นของเมย์ในรอบ สิบหก คนที่ผ่านมาเธอได้สร้างผลงานที่ประทับใจโดยการพลิกเกมกลับมาเอาชนะจางไบเหวินจากสหรัฐอเมริกาไปได้ สองถึงหนึ่ง เกมด้วยสกอร์ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสาม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบ ทำให้แฟนๆชาวไทยมีความหวังอย่างมากว่าเธอจะสามารถลุ้นแชมป์ในรายการ World Tour Super ห้าร้อย ชิงเงินรางวัลรวม สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ ประมาณ สิบห้าล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ครั้งนี้ แล้ว เมย์จะสามารถผ่านพ้น หว่องหลิงชิง และเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหรือไม่ คำตอบนี้จะเปิดเผยให้ทราบในวันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบน True Sports เจ็ด ช่อง หกร้อยแปดสิบหก และสามารถติดตามสกอร์สดได้ที่ BWF นอกจากนี้ยังสามารถตรวจสอบตารางการแข่งขันทั้งหมดของคุมาโมโตมาสเตอร์สเจแปน สองพันยี่สิบห้า ได้ที่เว็บไซต์ของ BWF นอกจากการแข่งขันของเมย์ยังมีการแข่งขันของนักกีฬาไทยอีกหลายคู่ที่น่าติดตามเช่นคู่ผสม เดชาพล พัวรานุเคราะห์ สุพิศราเพียวสามพราน และพนิชพลธีรรสกุล ใครจะเป็นผู้ชนะ ใครจะเป็นผู้พลิกเกม ติดตามกันได้ทั้งวันนี้ แต่คำถามที่น่าสนใจคือทีมไทยจะสามารถคว้าแชมป์ในคุมาโมโตมาสเตอร์สเจแปน สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ การแข่งขันครั้งนี้มีนักกีฬาชั้นนำจากทั่วโลกมาร่วมแข่งขันทำให้การแข่งขันมีความยากลำบากแต่ก็น่าตื่นเต้นทุกคนมีโอกาสเท่าๆกันขอให้ทุกคนเชียร์ให้ทีมไทยได้ชัยชนะ